What's up 你好สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะผมตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะครับ จะได้รีวิวรองเท้า Adidas Yeezy Boost เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ หรือว่า เจ็ดร้อย นะครับ ครั้งแรกแล้วก็เป็นคู่แรกของผมนะฮะโหตื่นเต้นมาก ๆ เลยครับ นี่ฮะกล่องนะครับ เจ็ดศูนย์ศูนย์ นี่ครับ นี่คู่นี้ครับ Colorway ชื่อของมันอ่ะคือ Adidas Yeezy Boost เจ็ดร้อย Enflame Amber นะครับผมคือคู่นี้เลย นี่ฮะ น้ำตาลส้มนะครับอ่าใครอยากจะดูรีวิวแล้วกดไลค์มาก่อนนะครับหนึ่งทีนะฮะโอ้โหเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้กดติดตามช่องนะครับ ก็กด subscribe ติดตามช่องตอนนี้เลยนะครับ กดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆในช่องนะครับสำหรับใครที่ทำแล้วขอบคุณมากครับ เรามาเริ่มดูรีวิวรองเท้าคู่นี้กันเลยครับ let's go อย่างที่บอกนะครับ คู่นี้ Adidas Yeezy เจ็ดร้อย นะครับ เจ็ดศูนย์ศูนย์ เนี่ยผมไม่เคยมีโอกาสได้ใส่เลยครับ ขอบคุณ Adidas อีกครั้งหนึ่งนะฮะนี่เลยฮะเพื่อนๆ ได้รีวิวแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนมากที่กดติดตามกดไลค์นะฮะวันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ เจ็ดศูนย์ศูนย์ ที่ทุกคนตามหาในช่องนะครับมาแล้วนะฮะอ่ะคู่นี้ Enflame Amber นะครับ จริงๆแล้ว ไอช่วงนี้นะครับช่วงปีนี้ Yeezy เจ็ดร้อย เนี่ยมันจะมีพี่น้องนะครับที่ออกสีส้มเนี่ยพื้นสีส้มมาเนี่ยมันจะมีอยู่ สอง คู่ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น Adidas Yeezy เจ็ดร้อย Sun นะครับคู่นั้นก็จะราคาแพงมาก resale ตอนนี้ไป สองหมื่น แล้วครับอีกคู่นึงก็คือ Adidas Yeezy Boost เจ็ดร้อย Bright Blue นะครับ Upper จะเป็นสีน้ำเงินนะครับตัวนั้นก็ขึ้นหมื่นแล้วนะครับสองคู่นี้คู่นี้นะครับราคาป้ายนะครับอยู่ที่ขอดูหน่อยนะฮะราคาป้ายครับอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับก็เป็นราคา Yeezy แล้วเนาะเป็นบอกว่าแบรนด์ของ Kanye West เป็นดีไซเนอร์ครับราคาก็จะประมาณนี้ทุกคนเข้าใจอยู่แล้วนะฮะสีที่ให้มาครับ Enflame Amber ส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำตาลเนาะ Upper เป็นสีน้ำตาลนะครับมีตัดดำตัดแบบน้ำตาลเลือดเลือดหมูหน่อยนะมีน้ำเงินตรงนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น Earth Tone นะครับพื้นจะได้เป็นสีส้มแบบนี้นะฮะเรามาเริ่มดูรีวิวแบบเจาะลึกกันเลยทีละส่วนเลยนะครับ Yeezy เจ็ดร้อย เนี่ยเอาจริงๆแล้วคือผมไม่เคยรู้สึกว่าเออจะชอบรุ่นนี้เลยโมเดลนี้แต่พอแบบมาได้เห็นของจริงเนี่ยก็จะเข้าใจเลยว่าโหการดีไซน์เนี่ยมันไม่เหมือนใครจริงๆนะครับใครที่แบบว่ารู้สึกว่าโหใส่ สามห้าศูนย์ จนเบื่อแล้วอ่ะอยากจะให้เปิดใจมา เจ็ดร้อย นะผมบอกเลยว่าดีไซน์คือมันไม่มีใครเหมือนนะดู toe box ดิ ดูแบบว่าด้านข้างด้านหลังนะ คนที่ใส่แล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแต่งตัวสนุกมากขึ้นนะครับ Yeezy เจ็ดร้อยเนี่ยตอบโจทย์จริงๆนะครับมาเริ่มดูดีไซน์บริเวณ toe box กันนะครับ toe box เนี่ยเราจะได้ตัว V เป็นแบบ V shape แบบนี้นะครับ เป็นหนังกลับนะ เออลืมบอกว่า material บน เจ็ดร้อยเนี่ยก็ <laughs> เอาเรื่องนะครับ มีหนังกลับ มีแบบ nubuck นะครับ มี mesh กว้าง mesh แคบนะครับ แล้วก็มี สาม เอ็ม Reflex นะครับ ตามจุดแบบนี้สุดยอดนะฮะกลับมาดู toe box ใหม่นะครับ V shape ตัวนี้เป็นหนังกลับสีน้ำตาลนะครับ ตรงกลางเนี่ยจะให้เป็น mesh สีน้ำเงินนะฮะ เออ เป็นจุดที่แบบเฮ้ยน่าสนใจมากๆเลยไอ้ตรงนี้ก็จะมี สาม เอ็ม Reflex นะครับ เป็นรูรอยเชือกรูแรกนะครับรองเท้าคู่นี้เนาะมาดูต่อที่ด้านข้างนะครับ ลากมาจาก V shape ตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้ mesh สีน้ำตาลเลือดหมูแบบนี้นะครับ แล้วก็ตีกรอบด้วย nubuck เป็นหนังกลับขนสั้นแล้วกันเนาะ เออ ผมจับแล้วมันน่าจะเป็นหนังกลับขนสั้นอ่ะ สีดำนี่ครับ ตีกรอบตรงนี้เลยช่องนี้นะฮะ ด้านข้างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น mesh กว้างนะครับ เป็นรูระบายอากาศนะครับทำให้ความร้อนเนี่ยออกจากด้านข้างตรงนี้นะครับ ข้างบนเนี่ยที่เห็นเป็นหนังสีน้ำตาลเนี่ยก็จะเป็นหนัง tumble leather นะครับ สัมผัสดีมากๆ นุ่มสัมผัสดีนะครับทำหน้าที่เป็น eyelet ร้อยเชือกรองเท้าด้วยนะครับ เจ๋งมากๆถัดมานะครับทุกคนจะเห็นตา สาม เอ็ม Reflex สอง อันครับ ตรงนี้ยังไม่ถึง heel counter นะ จะเป็นดีไซน์ที่อยู่บนด้านข้างครับ ใต้ตาตุ่มเราเนี่ย เออ ใต้ collar ที่เป็น mesh ตรงนี้ครับ mesh กว้างอีกจุดหนึ่งนะครับ สวยงามเนาะ ตรงนี้จะเป็นหนังกลับขนสั้นนะครับ แล้วก็ สาม เอ็ม Reflex นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดมีการถ่ายรูปไปยิงแฟลช ตรงนี้ก็จะเป็น สอง จุดที่โผล่มานะครับผม อ่ะ ด้านหลังก็จะมี สาม เอ็ม ซ่อนอยู่เหมือนกันครับ เป็นจุดๆๆๆนะครับ อยู่ด้านใต้ของไอ้หนังกลับสีน้ำตาลตรงนี้นะครับ เออ บอกแล้วว่าดีไซน์มันแบบมันล้ำนะเนี่ย คือแบบมาชอบตอนเห็นของจริงเนี่ย เออ นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น mesh นะครับ ที่ทำหน้าที่เป็น pull strap อยู่ตรงนี้ด้วยนิดหน่อยนะฮะ เออ เจ๋งมากๆนะครับ มาดูที่เชือกรองเท้าเราเชือกรองเท้าจะให้เป็นเชือกสีขาวนะครับ เฮ้ย หรือว่าสีอะไรวะ มันดูเป็นสีสีไม่ใช่สีขาวละ มันดูแบบครีมครีมนะครับ ให้มาแบบนี้เลย เชือกสไตล์แบบว่าไลฟ์สไตล์เนาะแบบบุบางๆ นิดนึงนะครับ เจ๋งมากๆ เชือกก็ให้มาแค่คู่เดียวนะครับที่ติดมาไม่มีเชือกแถมนะครับ ส่วนลิ้นรองเท้านะครับจะได้เป็น mesh เนาะเป็น mesh น้ำตาลแบบนี้อุ้ยโทษทีเก็บเชือกก่อน ลิ้นจะได้เป็น mesh น้ำตาลแบบนี้นะครับ ตรงกลางก็จะมี middle lace lock นะครับ เป็น สาม เอ็ม Reflex เหมือนกันนะครับ sock liner ด้านในก็เป็น mesh เนาะทุกคนอาจจะเห็นแล้ว ก็เป็นผิวแบบนี้นะครับ เป็น mesh หมดเลยข้างในบุบุก็ค่อนข้างหนานะ ค่อนข้างดีนะครับ สวยงาม วัสดุการประกอบคือแบบเยี่ยมครับ ดึง insole มาให้ทุกคนดูกันหน่อยละกันนะ insole ก็คล้ายๆกับ Yeezy สามห้าศูนย์ เลย ผิวแบบนี้จำได้แล้ว ข้างหลังก็จะมีโลโก้ Yeezy นะครับอาจจะมองไม่เห็นเนาะ Yeezy แล้วก็ Adidas Performance นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โฟมมีสีน้ำเงิน สาม จุดนะครับ ก็ช่วยในเรื่องของแบบความสบายในการสวมใส่ด้วยนะ insole เอาจริงแล้วแบบนี้นะครับ upper นะครับน่าจะไปหมดทุกจุดแล้วทุกคนก็น่าจะไม่มีปัญหาเนาะเพราะเป็นรองเท้าที่แบบทุกคนก็คงเห็นตั้งแต่สี โอ จี แล้วจริงๆสี โอ จี ก็เป็นสีนึงที่อยากได้มากๆแล้วตอนนี้รอ restock อยู่เนาะราคานี้ค่อนข้างไปไกลมากๆนะครับก็มีสีเนี้ยเออให้ feel แบบว่า โอ จี กลับมานิดนึงนะไอสีแรกครับต่อมาเรามาดูที่ midsole เนาะค่อนข้างโดดเด่นนะครับชอบมากๆเลย midsole สีส้มไม่เหมือนใครจริงๆนะใส่ไปคือแบบโอ้ ใครจะเหมือนว่าพื้นรองเท้า midsole สีส้ม แบบนี้นะครับ ก็วัสดุนะครับที่ให้มาก็จะเป็น อี วี เอ โฟมนะครับลวดลายก็แบบหืมอวกาศโล่งโลกมากๆนะครับ นี่สีส้มเนาะแบบนี้เลยลวดลายตัดกันแบบนี้ มีรู มีการเดินแบบว่าเส้นดำตัดตรงนี้นะครับ สุดยอดผมชอบมากเลยอ่ะดูเส้นข้างหลัง ไม่เหมือนใครจริงๆอ่ะ ไม่รู้จะรีวิวยังไง midsole มาดูที่ outsole นะครับ outsole จะได้เป็น traction แบบ herringbone นะครับ สวยงามมากๆเลย อย่างกับรองเท้าบาสนะครับ อ่า แต่ก็ดีไซน์แบบ ยึกยือยึกยือครับ อย่างกับกิ่งไม้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ซ่อน จริงๆมันเป็น Yeezy Boost นะครับ มันคือ Yeezy ที่มีเทคโนโลยี Boost นะครับ นี่ครับ เห็นขาวๆ ก็ Boost ก็แน่นอนครับ เพิ่มความแบบสบายในการสวมใส่ครับ ดู feel อาจจะไม่สบายใช่ไหม ข้างในมี Boost มาให้นะครับ เรื่องความสบายเนี่ยไม่หายห่วงเลยแล้วกันเนาะพูดมาถึงขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดู on feet กันดีกว่านะอ่ะรีวิวก็ประมาณนี้ครับเรามาดู on feet เนาะว่า Yeezy Boost เจ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยไอสี Amber ไอ Enflame Amber เนี่ยบน on feet มันจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันดีกว่าครับ let's go กลับมาจากการดู on feet แล้วนะครับ เป็นไง สวยจะฉัดบอกเลย เจ็ดร้อย สุดยอดจริงๆนะครับ น่าจะซื้อมาตั้งนานแล้วเนาะขอบคุณ Adidas อีกครั้งหนึ่งนะกันอ่ะต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องของ sizing กันบ้างนะครับ คู่นี้เนี่ย ผมได้มาที่ตรงไซส์นะครับ เก้าจุดห้า ยู เค สิบ ยู เอส ยี่สิบแปด เซนนะครับ ก็คือเอาจริงๆผม ไม่รู้เลยว่า Yeezy เจ็ดร้อย เนี่ยมันต้องเลือกไซส์ยังไงนะครับ วันนี้ได้มาตรงไซส์แล้วก็เวลาสวมใส่เนี่ยผมบอกเลยว่ามีความรู้สึกที่มันค่อนข้างกระชับไปนิดนึงนะครับ มันรู้สึกอึดอัดไปนิดนึงเนาะทำให้ถ้าเป็นความคิดผมนะ ผมรู้สึกว่า ต้องบวก ศูนย์จุดห้า ไซส์ ถ้าเกิดทุกคนงงก็คือใครที่มี Yeezy สามห้าศูนย์ วี สอง เนี่ย แล้วรู้สึกว่าสบายกับไซส์นั้นนะ ผมว่าให้ไปใส่ไซส์เดียวกับ Yeezy สามห้าศูนย์ วี สอง ได้เลยนะครับ ส่วนคนที่แบบว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลย ผมแนะนำบวก ศูนย์จุดห้า นะครับ ถ้าตรงไซส์ถามว่าใส่ได้ไหม ใส่ได้นะครับ ถุงเท้าบาง แล้วก็อาจจะ อึดอัดไปนิดนึงผมไม่แน่ใจว่าวัสดุของมัน Yeezy เจ็ดร้อยเนี่ยใส่ไปสักพักมันจะมีการขยายแล้วแต่ดูจากวัสดุไม่น่าจะขยายแล้วมั้งครับมันค่อนข้างบอกว่า multi texture มันหลายวัสดุมากๆเลยมันไม่ใช่ Primeknit ซะหน่อยนะครับแต่ก็ดีไซน์ผมวินมากชนะใจมากนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับวิธีการเลือกไซส์ของ Yeezy เจ็ดร้อย นะครับเรื่องความรู้สึกในการสวมใส่นะครับ บอกเลยถ้าเทียบกับ Yeezy สามห้าศูนย์ วี สอง ผมบอกเลยว่า คู่นั้นเบาแต่ใส่ไปสักพักมันจะเจ็บเจ็บนิ้วอ่ะเหมือนมันไม่แน่ใจว่าไอ้ข้างหน้ามันบีบเนาะแต่ตัวนี้เนี่ยด้วยดีไซน์แล้วก็ทรงของมันเนี่ยมันคล้ายๆกับรองเท้าปกติเลยนะรองเท้าแบบ dad shoe อ่ะแบบป๊อกกี้อ่ะรองเท้าแบบว่าพลายุคเก้าสิบอ่ะเออคือแบบมันมีความเป็นรองเท้ามากมาทำให้แบบคู่นี้มันแบบออราวมากกว่านะถามว่าคู่นี้ใส่สบายไหมผมบอกเลยว่า first impression นะใส่สบายมากใส่สบายกว่าตัวสามห้าศูนย์ วี สอง นะครับแต่ทางนี้เนี่ยผมยังไม่เคยใส่บอกว่าเดินทั้งวันเนาะแต่ถามว่าครั้งแรกผมบอกเลยว่าคู่นี้มัน ให้ความรู้สึกที่ดีกว่าเนาะพื้นมันหนากว่ามันแน่นกว่าตัวสามห้าศูนย์นะครับอันนี้คือเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับเรื่องสุดท้ายนะครับคือราคากับคุณภาพนะครับราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าเกิดได้ราคาป้ายมาผมบอกเลยว่าคุ้มเนาะดีไซน์ดูลวดลายพื้นผมบอกเลยว่าดีไซน์ midsole กินขาดมากสุดยอดนะครับถ้าได้ราคาป้ายผมบอกเลยว่าคุ้มเพราะว่า multi texture นะครับ number letter หนังกลับ nubuck mesh สาม เอ็ม ทุกอย่างมันดีมากๆนะครับ feeling ดีแล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะเริ่มใส่รองเท้า Yeezy เจ็ดร้อยนะคู่นี้ก็ ถ้าเทียบกับ โอ จี นะ โอ จี มันใส่ง่ายสุดเพราะมันสีดำแล้ว base สีเทาเนอะแต่ตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า ยุคสมัยนี้เนี่ยพื้นสีส้มหนังสีน้ำตาลเนี่ยมันไม่ยากนะครับ earth tone จริงๆมันอยู่กันได้แบบ ชุดขาวชุดดำมันอยู่ได้หมดนะครับดูองค์ประกอบสีแล้วกันเนาะผมบอกเลยว่าคู่นี้ลองเปิดใจกันดูนะครับ Yeezy เจ็ดร้อยเนาะนี่ก็คือรีวิวทั้งหมดนะครับของวันนี้เนาะอ่ะกับตัว Yeezy Boost เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ Enflame Amber เนาะนี่นี่ซูมมือ ก่อนจะจากกันไปนะครับคอมเมนต์มาบอกกันทีนะครับว่าเพื่อนๆมีประสบการณ์ร่วมยังไงนะครับกับตัว Yeezy เจ็ดร้อย นะครับชอบสีไหนกำลังเล็งสีไหนอยู่ก็บอกพิมพ์บอกกันได้เลยครับที่ใต้กล่องคอมเมนต์เลยนะครับและสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆในช่อง KER WU นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป Peace out.